แล้วจะติดใจมันเดี๋ยวไม่มีแล้วนะหมด
เนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยว
แล้วด้วย
ลองมา
แยม
มากี่คนน่ะ
ลองมาทำเองวาซาบิก็ไม่มีน้ำจิ้มก็ยังไม่มา
อ่า
อืมโชคดีเลยเจอพี่
อืม เพราะผมคิดค่าทำแพงอยู่แล้วมันทำ
อืม
กี่มากี่คนน่ะ
มากันสิบห้าคนค่ะ
เออได้ได้แต่สิบห้าคนนะกินหมด
สามตัวคนละนิดคนละหน่อย
ไม่นิดนะ
เหรอ
มันมันได้ไม่น้อยนะเดี๋ยวก็ด้วย
ไม่น้อยนะ
เอาจริงเหรอ
ถ้าน้อยคนกินไม่หมดหรอก
อุ้ยตรงนี้เขายังแบบ เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ปะ
มันยังไม่ตายครับ
จริงๆแล้วท่านนี่กินน่ะย่างเผาไฟอ่ะ มันหอมเหนียวแต่มันหอม
อ๋อถ้ายัง
เหนียว
อร่อยแต่ต้องคนฟันดีเคี้ยว
อืม
มันเหนียวเลยแหละ
เคี้ยว เหนียวแต่ว่ามันเคี้ยว
โอ้ยถ้างั้นคนที่มากับหนูน่าจะฟันหักกันหมดแล้ว <laughs> ฟันไม่ค่อยดี
มันมันอร่อยมันเคี้ยวจะอร่อยกว่ากันมันหอม
เหรอ อ๋อ
เผาทั้งตัวแล้วแงะออก
แล้วทำ ทำไม่เป็นก็ไม่ได้กินอีกเผาอะ
อ
ทำยากื
ม
ต้อง